สวัสดีค่ะ แฟนคลับทุกคน แอดมินพลอยเองนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่ชื่อว่า Dash แดช เล่มหนึ่ง ซึ่งเป็นผลงานของผู้เขียน Ijen และแปลโดย Lilac Snow ค่ะ หนังสือเล่มนี้อยู่ในแนวละครโรแมนติกที่มีความซับซ้อนในเรื่องราว ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครหลัก ซึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่ยอดเยี่ยม ในเรื่องนี้เราได้พบกับควอนแจกยอง อัลฟาหนุ่มนักกีฬาโอลิมปิกที่มีเส้นทางชีวิตที่น่าประทับใจมากค่ะ เขาคว้าเหรียญทองในการแข่งขันว่ายน้ำเดี่ยวผสม สองร้อย เมตรชายคนแรกของเกาหลี แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดเลยค่ะ เมื่อเขามีความรู้สึกพิเศษต่อ จองจีฮอน โอเมก้าหนุ่มอดีตนักว่ายน้ำที่หล่อเหลานั้น ที่ทำให้เขารู้สึกสงสัยและกังวลเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของทั้งสอง เดี๋ยวเรามาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของแจกยองกันค่ะ ในวันที่เขาต้องเตรียมตัวสำหรับการแข่งขัน เขาอยู่ที่ค่ายซ้อม แน่นอนว่ามีบรรยากาศที่ตึงเครียด ทุกคนต่างตั้งใจฝึกให้เต็มที่ แต่สำหรับแจกยอง เขากลับรู้สึกใจเต้นเมื่อเห็นจีฮอนกำลังซ้อมด้านข้าง เปลือกนอกของเขาอาจจะแข็งแกร่ง แต่หัวใจเขากลับบอกว่า ทำไมไม่ถามเราว่าผมพูดถึงใครอยู่ คำถามนี้วนอยู่ในหัวเขาอย่างตลอดเวลา ในใจเขาเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับความรู้สึกที่มีต่อจีฮอน แต่เขากลับรู้สึกกลัวที่จะถาม เพราะกลัวว่าคำตอบจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป จนกระทั่งวันหนึ่ง จีฮอนเดินเข้ามาหาเขาที่สนาม และความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขาก็เต็มไปด้วยอารมณ์ และทำให้เกิดคำถามที่ทำให้ต้องตัดสินใจไปในทิศทางไหนสักทาง นอกจากเหตุการณ์นี้ที่ทำให้เกิดความตึงเครียดแล้ว เราจะเห็นการพัฒนาของตัวละครทั้งสอง ซึ่งสามารถสื่อถึงความรู้สึกของวัยรุ่นคนหนึ่งที่ต้องเผชิญกับความรักและความกังวลในวัยนี้ หนังสือเล่มนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนที่อ่านจริงๆ เพราะมันจะทำให้คุณสัมผัสถึงความรู้สึกของการรักและการกลัว ทุกอย่างถูกถ่ายทอดออกมาได้อย่างสละสลวยและมีสีสัน สำหรับแอดมินพลอยแล้ว จะไม่พูดถึงความรุนแรงในความรัก แต่พูดถึงความเข้มแข็งของตัวละครที่มีในการก้าวผ่านอุปสรรคค่ะ ใครที่กำลังมองหาหนังสือนิยายที่น่าสนใจเกี่ยวกับความรักที่ซับซ้อนและแรงบันดาลใจ แนะนำให้ไปหา Dash แดช เล่มหนึ่งมาอ่านกันนะคะ แอดมินหวังว่าทุกคนจะสนุกกับการอ่านและได้ข้อคิดดีๆ จากเรื่องนี้นะคะ ถ้าทุกคนชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดถูกใจ แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่องของ Admin Ploy ด้วยนะคะ หนังสือเล่มนี้สามารถหาซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างคลิปค่ะ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในรีวิวหน้า สวัสดีค่ะ